สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมาริกาสะแก้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยาแซ่เตินครับ
วันนี้เราจะนำเพื่อนๆไปพบกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลย
แรกเรามาดูโครงสร้างของคลอโรพลาสต์คลอโรพลาสต์ของพืชส่วนใหญ่จะมีรูปร่างกลมรี มีความยาวประมาณ 5 ไมโครเมตร กว้าง 2 ไมโครเมตร และหนา 1-2 ไมโครเมตรค่ะ
แล้วคลอโรพลาสต์ประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะ
ส่วนประกอบของคลอโรพลาสต์นะคะ จะประกอบด้วยเยื่อหุ้มชั้นนอก เยื่อหุ้มชั้นใน ไทลาคอยด์ สโตรมา และสโตรมาลาเมลลาค่ะ
อ๋อ แล้วไทลาคอยด์คืออะไรหรอ
เหมือนไทรอยด์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ค่ะไทลาคอยด์นะคะ จะมีลักษณะเป็นเหมือนถุงทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นเรียกว่ากานุ่ม และยังมีส่วนที่ไม่ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ เรียกว่าสโตรมาลาเมลลาภายในไทลาคอยด์นะคะ จะมีลักษณะคล้ายถุงเป็นช่อง เรียกว่าลูเมน และภายในประกอบด้วยของเหลวและมีเอนไซม์ชนิดต่างๆ อยู่ด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าภายในคลอโรพลาสต์ยังมีอะไรอีกบ้าง
มีอะไรบ้างหรอ
ภายในคลอโรพลาสต์ก็จะมี DNA RNA และไรโบโซม ซึ่งคลอโรพลาสต์สามารถจำลองตัวเองได้ และผลิตโปรตีนไว้ข้างในคลอโรพลาสต์ซึ่งคล้ายกับไมโทคอนเดรียนั่นเอง
อ๋อ
โครงสร้างของคลอโรพลาสต์เป็นอย่างนี้นี่เอง
เชิญพบกับหัวข้อต่อไปได้เลยครับ เชิญเลย
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรากับสารสีในปฏิกิริยาแสงค่ะ สารสีในปฏิกิริยาแสงนะคะ เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นบริเวณเยื่อไทลาคอยด์ค่ะทำหน้าที่ส่งพลังเปลี่ยนพลังงานแสงให้อยู่ในรูปพลังงานเคมีค่ะ ของสารอินทรีย์นะคะ ที่มีพลังงานสูงค่ะ ทราบหรือเปล่าคะว่ามีกี่ชนิดเอ่ย
อ๋อ มี2ชนิดค่ะ คือ ATP และ NADPH ค่ะ ซึ่งสารพลังงานสูงดังกล่าวนี้จะนำไปใช้ในปฏิกิริยาทางเคมีต่อไปค่ะ
ครับ แคโรทีนอยด์เป็นสารประเภทลิปิด ประกอบด้วยสารสีสองชนิดคือ แคโรทีน เป็นสารสีแดงมีสีส้ม และแซนโทฟิลเป็นสารสีเหลืองและสีน้ำตาลครับ
ไฟโคบิลิน มีในสาหร่ายสีแดงและไซยาแบคทีเรีย ประกอบด้วยสารสีสองชนิด 1. ไฟโคไซยานิน เป็นสารสีแดงแกมน้ำตาล 2. ไฟโคไซยานิน เป็นสารสีเขียวแกมน้ำเงินครับ
สรุปกลุ่มสารดังกล่าวที่พูดมาข้างต้น มีหน้าที่รับและส่งพลังงาน และกลุ่มสารเหล่านี้เรียกว่าแอนเทนนา
ค่ะสำหรับพวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะในสารสีปฏิกิริยาแสงค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในสโตรมาของคลอโรพลาสต์ค่ะ โดยแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. Carboxylation 2. Reduction และ 3. Regeneration ค่ะ เรามารู้จักแต่ละขั้นตอนนะคะ Carboxylation ค่ะ
คาร์บอซิเลชันนะคะ เป็นปฏิกิริยาการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ โดยคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าสู่วัฏจักรคาลวิน เพื่อทำปฏิกิริยากับ RuBP โดยมีเอนไซม์ไรบูโรสค่ะ
Reduction ค่ะ
Reduction นะครับ ในปฏิกิริยาของ reduction จะรับจาก PGA จะรับจากหมู่ฟอสเฟต และกลายเป็นบิสฟอสโฟกลีเซอเรต
Regeneration ค่ะ
ส่วน regeneration นะครับ เป็นขั้นตอนที่จะสร้าง RuBP เพื่อกลับไปรับคาร์บอนไดออกไซด์ครั้งหนึ่งครับ
สำหรับขั้นตอนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็มีเพียง 3 ขั้นตอนดังที่กล่าวไปนะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหนึ่งในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาต่อนะครับ
วันนี้ดิฉันนางสาวมาริกาสักแก้ว
และผมนายวิรชัยแซ่เติ๋ง
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย